มาดูอาหารสัตว์อาหารไก่ ไข่ไก่ อย่างนี้ อาหารนกเขา อาหารนกเขา อาหารกระต่าย แคลบ็อก อาหารเสริมสำหรับโคกระบือ นี่ฮอดอาหารเสริมโคกระบือค่ะผู้ชม อาหารสำหรับโคกระบือ อันนี้น่าจะเป็นอาหารปลานะคะท่านผู้ชม อาหารโคกระบือ อันนี้ค่ะ อะไรอะกล่องใส่อาหารไก่สิบบาท อันนี้เป็นถุงมือ อันนี้เป็นถุงมือเป็นเชือก เป็นเชือกเป็นด้ายนะคะ ไม่มีนะคะ อันนี้เป็นที่ทาหน้ายาง ที่กรีดยาง มียาฆ่าแมลง อันนี้ฟาง มีนมนะคะ โอ้อันนี้ บักกะโลงค่ะ บักกะโลง เชือก เชือกผูกหมานะคะ เชือกผูกหมาโซ่ ถุงใส่ปลา โซ่ โซ่หมา ที่ตัดตกแต่งกิ่งค่ะท่านผู้ชม นี่เท่าไหร่ โซ่นะคะ อาหารหมาไม่มี สี่โลร้อยอาหารหมาไม่มี มีแต่อาหารกระต่ายนะคะท่านผู้ชม ว่าจะซื้ออาหารไปให้หมาไม่มีจ้อยนะคะท่านผู้ชม